คลิปนี้พี่ริวมีของกินสุดแปลกประหลาดมาหาทุกคน นั่นก็คือกระดาษกินได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากินได้จริงหรือเปล่านะ แต่คงกินได้ล่ะครับ เพราะมันเป็นขนมนี่นา และสีเจลที่เราดูๆแล้วมันน่ารักมากๆเลยครับ เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำขนมนี้กินกัน งั้นเดี๋ยวเราเริ่มมาระบายสีกันก่อนเลยฮะ แล้วเราก็มาละเลงสีได้เลยฮะ แต่ว่าพอระบายสีไปเรื่อยๆแล้วทำไมรู้สึกว่าสีมันออกจากนอกกรอบน้องแมวเนี่ย เฮ้ย นี่นะครับทุกคน หลังจากที่เราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักปะโอเค เดี๋ยวพี่ริวจะกินให้ดูนะฮะ กระดาษนี่ก็จะฝืดๆคอหน่อยนะฮะ แต่ว่าตัวเยลลี่เนี้ยหวานอร่อยมากๆเลย
เอาบีบใส่อีกบีบใส่เยอะๆ
โอเค นี่น่ากินมากๆเลยครับ Very good.